เดินมาจากวัดไผ่ล้อมก็ จากนี้ก็ประมาณ2 กิโล วันนี้เป็นเด็กวัดครับ
เด็กเขา
อ๋อ
เดินมาจากไผ่ล้อมเนี่ย
เดินมาเมื่อกี้นี่เห็นว่าเดิน เห็นท่านเดินมาไกล ท่าน วันนี้เก่งชวนกินนะ พามาเดินเป็นลูกศิษย์ วัด มี พระสองท่านสององค์เนี่ยครับ มาบิณฑ์ที่เจ็ดแยกนะฮะ จังหวัดนครปฐม บ้านๆนะฮะ ถามท่านแล้วท่านบอกว่าที่บิณฑบาตมาเนี่ย พวกนี้ก็จะมีพวก ลูกศิษย์มาเอาไปนะที่เหลือก็เป็นวินมอไซค์บ้างอะไรเนี่ย บ้านๆจริงนะครับ ผมมาแบบบ้านๆเลย ผมเพิ่งจอดรถเมื่อกี้นี้เห็นท่านเดินแล้วถือมา เห็นรถมาเนี่ยฮะ พระพวกนี้จะยืนปักหลัก ผมไม่ค่อยใส่บาตรหรอก ปักหลักพวกนี้ผมไม่ค่อยใส่นะ พวกปักหลักอะ มันไม่ถูกต้องไง พระที่ดีจะไม่ปักหลัก จะบิณฑ์แล้วก็กลับ บิณฑ์แล้วก็ไป เขาจะมีช่วง เขาเรียกว่าฉันเช้านะ แต่สองท่านเนี่ยเขาไม่ปักหลักนะ บิณฑ์แล้วก็ไป บิณฑ์แล้วก็กลับ ปักหลักผมไม่ค่อยชอบนะ แต่ก็ว่าเขาไม่ได้หรอก แล้วแต่ญาติโยม
15 บาท15 บาทชาไทยชาเขียวกาแฟโกโก้ เอาต้มยำกับยำเขียวได้ได้
เจ็ดแยกของกินมากมายครับ วันนี้เป็นเด็กวัดวันหนึ่ง <laughs> นะ เนี่ยก็เลยมี แค่นี้ครับ จากวัดไผ่ล้อมนะครับ ท่านบินแล้วท่านก็กลับเลย อาหารพวกนี้เข้าฉันไม่หมดก็ให้เด็กวัด วินมอเตอร์ไซค์ก็มาขอไป ผมว่า ก็พอเพียงนะฮะไม่ได้หวือหวาไม่อะไรมากมาย แม่ค้าก็จะมาใส่บาตรประจำ ตรงนี้นะครับ ชีวิตบ้านๆนะชนบท แต่ว่าไผ่ล้อมนะครับในตัวเมือง ออกมาตรงนี้ก็ประมาณ2 กิโลกว่านิดๆไม่ไกลมาก เดี๋ยวผมจะไปซื้อนี่ใส่บาตร แป๊บนึงท่านเดี๋ยวซื้อแป๊บนึงท่าน เดี๋ยวหมูปิ้ง ขายไงครับ
5 บาทค่ะ
2 ชุด 5 ไม้2 ชุด
ข้าวเหนียวปะ
ข้าวเหนียวท่านคงไม่
ข้าวเหนียวไม่เอา
ไม่เอา มีถวายเงินไปแล้ว
แล้วค่ะ
ถวายปัจจัยไปแล้ว พระก็ต้องใช้เงินใช่ไหม สบู่ยาสีฟันก็ต้อง
ไม่อันนั้นเขา
ปัจจัย ต้องแยก
พวกแฟบสบู่เขาไอ้นี่มา
ก็ไม่แน่ละ
ไอ้นี่ แบ่งเป็น
ชุดสองชุด เอาข้าวเหนียวมาก็ได้อย่างละถุง ผมถวายปัจจัยไปเพราะว่าเผื่อท่านซื้อนู่นซื้อนี่ไง ไม่มีปัจจัยก็คงไม่ได้อ่ะใช่ไหมจะกินอาหารเดียวได้ไง เป็นสองชุดนะ
จ้ะ60จ้ะ
อ่ะ ถามท่านแล้วท่านที่เหลือท่านก็ให้เด็กวัด
อ๋อ
ก็ให้วินมอเตอร์ไซค์มาขอไป
ขอบคุณจ้ะ
จ้ะ7ย่านนครปฐม ชื่อร้านอะไรเนี่ย
ร้านป้าน้อย
ร้านป้าน้อยนะ
ป้าน้อยหมูปิ้ง
มาคุยแล้วลุงอ่ะลุงอะไรลุงใหญ่เปล่า <laughs> เจนะครับ ผมใส่ แต่ปัจจัยถวายไปแล้ว
วาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลังเจริญพร
ผมถวายด้วยท่าน
อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังเจริญพร
ผมส่งท่านนี้นะท่านนะ ขอบคุณครับ